ไม่เจอกันนานยังสวยเหมือนเดิมเลยนะบางพลีเนี่ย มาทีไรก็สวยเหมือนเดิมมีแต่คนเหมือนแพรวพราวเต็มเลยหน้าเวที
เหมือนแพรวพราวตรงไหนพ่อ
หีเขี้ยวเหมือนแพรวพราว
แสดงว่าเจ้ามาค้นหีเขี้ยวที่สันเจ้าจะมาเอาข่อยเป็นเมียน่ะนะ
เออ หีเขี้ยวน่ะมันจังมัน ย่ำไปเที่ยวแล้วกันมันจังตั้งคนนังเขี้ยวไปโลด
เออ เออ
หัวกับเขี้ยวเมียกับเขี้ยว
อันว่าเขี้ยวว่าเอาหัวเด็กน้อยดอก
นี่ สวยสวยพี่น้องฟังสวย สวยสวยพี่น้องฟังสวย หีเขี้ยวกับบอยาน หีบ่เขี้ยวกับบอยาน หีผู้เฒ่ากับบอยาน หีเด็กน้อยกับบอยาน พยานอย่างเดียว พยานผีเลน ว่าอายุผู้ใดลืมทิ้งขยะอยู่หลังหาดวะ
ขอเสียงคนหีบ่เหม็นเนี่ยแล้ว
แบบไหนบ้าง
เสียใจนะหีมันไม่ได้เหม็นนะจ๊ะ มันเป็นกลิ่นแบบนั้น
กินแบบไหนจ๊ะ
กลิ่นของมันเองกลิ่นอมตะ
เหรอ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ค่อยเคี้ยวข่อยกับบ่ยาน ค่อยบ่เคี้ยวข่อยกับบ่ยาน
อ่ะ
ค่อยเด็กน้อยข่อยกับบ่ยาน ค่อยผู้เฒ่าข่อยกับบ่ยาน ข่อยย่านย่านเดียว ค่อยบ่แข็ง
โทษที
โย
โทษทีนะพี่
อะไร
ผมคุยไปยี่สิบสองครับ พี่อายุเท่าไหร่ พี่เท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบห้า
เฮ้ยเมื่อสิบปีที่แล้วเหรอ
สามสิบสี่สามสิบสี่แล้วมันเป็นยังฮะ
พระยี่สิบสองมาเลยเสีย
แก่แล้วไงแก่ก็มีหีก็แล้วกันแหละ
ถึงจะแก่ยังไงพ่อก็รัก ขอเนี่ยครับ
เว้าดีเว้าดีระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะเรามาเปรียบเทียบกันนะคะถ้าผู้ชายอายุหกสิบและผู้หญิงอายุหกสิบผู้ชายอายุหกสิบคุยไม่แข็งแล้วนะคะ แต่ผู้หญิงอายุหกสิบหียังแข็งใช้งานได้ค่ะ
ทำเนียนแล้ว เจ้าหกสิบก่อนไผ่เจ้าหกสิบไปยังสามสิบกว่าอยู่
โอ้ยบอกความนั้นความนี้
เออ
อย่ามาบอกเรื่องนี้พี่น้องสิค่อยแข็ง อ่ะ บอบอหลายใหญ่ห้างพระพี่น้องมวลชนวันนี้นอกจากแพรวพราวพี่บ้านฟินแลนด์และแสงทองฟินแลนด์แล้วยังมีพี่เพชรสารัตน์
ขอบคุณ ขอบคุณครับผม ครับผม โอ้โห
เจ้าของผลงานเพลงที่โด่งดังหลากหลายผลงานเพลง
เจ้าของงานเพียงรองครูแพ้วเผาในอดีต
ไปน้ำเสียแน่นอน
ปาน
ล่าสุด เศษฮัก
ปาน
เมื่อนี้เพิ่นเอาแบกอัพมาพร้อมจนเต็มอึงตึงเพศที่บ่มีหมองแลนเลย
เล่า โตเล่าประหันมาแต่ว่าเราเอาเครื่องดนตรีมาแล้ว
มาทีมงานเพิ่นมาแล้วมา standby แล้ว
เพชรสารัตตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
แม่นแล้วค่ะ
ที่ว่าร้องเพลงไปนำเสนาน้องเนี่ย
ผู้นั่นแหละผู้กินเหล้าลี่เด้งๆนั่นแหละ
เอ้ย มีเนี่ยพญายปอบเอ้ย ม่อมเราไปว่าสั่นไปถึงไงหลังควนมือนั่นน่ะ
อ่ะลงสู่ลงสู่พี่น้องฟังในช่วงแรกค่ะ